สวัสดีครับพบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ วันนี้มาในวันอาทิตย์พรุ่งนี้เราก็จะต้องทำงานกันแล้ว วันนี้เพื่อนๆได้ไปช้อปปิ้งไปไหนมาบ้างไหมถ้าวันนี้ไปม็อบก็ม็อบเล็กนะฮะ เมื่อเช้าขับรถผ่านยังเจอม็อบอยู่เลยที่เขาเดินกันมา ผ่านไปก็ เขาสนุกดีครับขับเคลื่อนกันไป แต่ผมคงไปทำม็อบไม่ได้ฮะ ต้องทำมาหากินครับ <laughs> ผมทำงานทุกวันนะฮะ จันทร์ถึงจันทร์ไม่มีวันหยุดเลยนะครับเพราะว่าต้องซ่อมกิจการตัวเองด้วย พอเจอโควิดเข้าไปก็เละเทะกันหมดนะครับอาจเขาเรียกว่าก็โดนจังๆเหมือนกันน่ะแต่ถ้าจังกว่านี้ก็คือ ร้านอาหาร ท่องเที่ยว ท่องเที่ยวก็คือพวก ห้องพักบ้านพัก รีสอร์ท เครื่องบิน ธุรกิจ ท่องเที่ยวทัวร์ และอสังหาก็เละเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าคนก็ไม่ค่อยมีเงินจะต้องสำรองเงินไปใช้อย่างอื่น รายได้ก็อยากมีเพิ่มมิจฉาชีพก็เยอะขึ้นโจรขโมยนี่มันมีทุกวันเลยสังเกตไหม และโจรขโมยไม่เท่าไหร่นะยิงกันอีกเฮีย มึงโหดกันจังวะ ยิงกันจัง มีเรื่องการทะเลาะโอ้ย แต่ยังว่านะวัยรุ่นนะยุคนั้นนะ เราแม่งก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมพอเราผ่านยุคนั้นมาแล้วปึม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 แม่งมนุษย์ตัวผู้นี่แม่งจะตายเร็วกว่ามนุษย์ตัวเมียนะดูในภาพข่าวส่วนใหญ่แม่งยิงกันผู้ชายแม่งตายกันเลยแต่ผู้หญิงนี่แม่งหั่นศพนะเว้ย น่ากลัวเหมือนกันนะ ก็ใช้ชีวิตกันไปครับล่มๆกันไปฮะ ยกมือไหว้ง่ายกว่ายกปืนนะครับ ขอโทษก่อนเลยตอนนี้มีเหี้ยอะไรมาเฮ้ยผมขอโทษ ทั้งที่กูผิดนะเฮ้ยขอโทษก่อนขอโทษที่ทำให้มึงไม่สบายใจว่ะอะไรเงี้ย เขาว่าไปเลยฮะ ถ้าเราเริ่มต้นจากขอโทษอีกคนแม่งจะเบาลงเว้ย จริงๆ เราอย่าไปสู้กันอย่าไปทะเลาะกันอย่าไปขึ้นเสียงกันไม่มีประโยชน์ เฮ้ยมองหน้ากูมีปัญหาไม่มีครับพี่ขอโทษครับผมขอโทษครับมันไม่เสียศักดิ์ศรีอะไรหรอก ใช่ไหมอย่างน้อย กูยังท่องเที่ยวอยู่ในโลกได้ไม่ต้องไปอยู่ในเรือนจำอะไรอย่างเงี้ยฆ่ามันไปก็ไม่ได้เหี้ยอะไรขอโทษดีกว่าครับขอบคุณครับพี่ ตามนั้นเลยให้มันเจ๋งของมันไปให้มันภูมิใจกับความภูมิใจเล็กๆของมัน ขับรถปาดซ้ายปาดขวาเหมือนกันนะครับ ขับรถปาดหน้ามา ไม่ต้องบีบแตรครับปล่อยเข้าไปเลยฮะเขาอาจจะไปหาพ่อก็ได้ครับเขาอาจจะป่วยเขาจะปวดขี้ก็ได้เรื่องของเขาฮะ เดี๋ยวเขาขับรถของเขาไปอย่างนั้นนะฮะ ปล่อยเขาเลยครับไม่ต้องไปตามไม่ต้องไปบีบแตรบีบไฟไล่ปล่อยเขาเลยฮะตามนั้นเลย อยากรีบมาอยากรีบตายก่อนก็รีบไปไม่มีปัญหา กูก็ไปของกูเรื่อยๆอย่างนี้แหละ พอทำอารมณ์ให้มันเย็นทุกอย่างมันก็เย็นหมดให้มันมีสตินะ อายุ40กว่าแล้วนะเว้ย <laughs> ถ้าสู้คนตายก็ป.2 อ่ะ ใช่ไหม เราก็ใช้ชีวิตแบบนี้อยู่ไปเรื่อยๆครับหายใจเข้าหายใจออกไปทุกวัน แล้วก็คิดคำนวณว่าเราจะทำอะไรเราอยากมีความสุขแบบไหนส่วนวันไหนเจอนักเลงมางี้ขอโทษครับ ขอโทษเลยขอโทษนำก่อนเลยยกมือไหว้ด้วย ขอโทษจริงว่ะI'm sorry นะครับพี่อะไรเงี้ย แล้วมันจะงง <laughs> นั่นแหละครับ ผลลัพธ์มองที่ผลลัพธ์ มีปัญหาอะไรมองที่ผลลัพธ์ผลลัพธ์คือเฮ้ยเราไม่อยากทะเลาะกับมันไม่อยากเจ็บตัวเว้ย เราจะทำยังไงก็ได้ให้ได้ผลลัพธ์แบบนั้นนะ นั่นคือวิธีการของคนฉลาดนะครับ แต่ถ้าเราไม่ค่อยฉลาดเราจะไม่ค่อยคิดถึงผลลัพธ์หรอกเราจะเลือกกระบวนการนะเลือกกระบวนการเอาปืนมายิงมันเอาหมัดไปต่อยมันเอาตีนไปเตะหน้ามันเอาโล่ไปสับหัวมันเราจะเลือกกระบวนการสุดท้าย แต่ละกระบวนการนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันโง่ไหม มึงวางแผนทำธุรกิจโดยที่มึงไม่วางผลลัพธ์เลยอะ ใช่ไหมถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้มีระดับความคิดแบบนั้นนะครับแสดงว่า คุณยังอ่อนว่ะผมบอกตรงนะมึงยังอ่อนว่ะมึงยังคาดหวังผลลัพธ์ไม่ได้ ใช่ไหม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากให้ใครสักคนไปซื้อของให้เราหน่อย เช่นสมมุติว่าภรรยาคุณจะไป ร้านสะดวกซื้อ เฮ้ย โวยวายทะเลาะกันหน่อยทะเลาะกันว่า ทะเลาะกันเสร็จแบบเหมือนทะเลาะกันเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องซักผ้าเรื่องอะไรไม่รู้สักพัก อ้าวเฮียมันไปซื้อร้านสะดวกซื้อกูก็ฝากมาซื้อของไม่ได้ดิ ถ้างั้นเราไม่ทะเลาะกับมันไหมถ้าเราอยากไปทางคือเราอยากฝากมันไปซื้อเบียร์มาสัก4 ขวดเนี่ย คุยดีๆเลยเธอไปซื้อเบียร์ให้หน่อยดิ อะไรเงี้ย เขาก็จะยินดีจะไปซื้อให้นะครับถ้าเขาแบบเขาไปด้วยอารมณ์ดีเขาก็อยากทำให้คนอยากทำให้เอ้ยเดี๋ยวไปซื้อเบียร์มากินนะเดี๋ยวทำ หมูกรอบรอไว้ที่บ้าน เฮ้ยมันมีของแลกเปลี่ยนไว้เอ้ยสมมติ แฟนคุณชอบกินหมูกรอบที่ทำหมูกรอบไว้ให้นะเธอไปซื้อเบียร์มาหน่อยนะเอากี่ขวดแล้วเธอมาละ เราได้ผลลัพธ์ แต่เราอย่าไปเลือกกระบวนการนะ มันต้องลึกกว่านั้นครับเราอายุมาขนาดนี้แล้วหรือแม้แต่ข้างคนที่เป็นเด็กๆต้องรู้จักวางแผนนะครับ ที่ผมเกริ่นค้างไว้ คลิปที่แล้วนะครับแต่คลิปนี้คงไม่ทัน อยากมีรักต้องวางแผนนะต้องวางแผนเป็น ต้องมีความคิดแบบเป็นขั้นเป็นตอนวางเป้าหมายไว้ฮะว่าเราอยากได้อะไรวางเป้าไว้แล้วเราค่อยหากระบวนการในพาไปถึงเป้านั้นโดยคิดว่าเฮ้ยวิธีนี้แหละแม่งได้ผลสุด แล้วต้องมีแผน2แผน3ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอคนจะมาทะเลาะกับผมนี่ ยากฮะ ยาก โหเฮียไอ้หน้าตัวเมีย ว่าไงคะ ใช่ค่ะ <laughs> พี่เพิ่งรู้เหรอคะ โอ้ยตายแล้วพี่หนูสวัสดีนะคะเงียงง งงไหม บอกไอ้สัตว์มึงออกมานี่นะ อุ้ยไม่ได้ค่ะพี่หนูเจ็บขาค่ะเอาเป็นกระเทยเจ็บขาด้วยเหรอค่ะอ้าว ก็ไม่ได้อีก เอ้ยเหยียบตีนเหรออุ้ยคุณพี่ขอโทษครับ โหพี่ผมแย่เลยอ่ะพี่ผมขอโทษจริงๆพี่ผมพอจะ อะไรพี่ได้ไหมครับ วันหลังเดินระวังหน่อยครับพี่ ทั้งๆที่เราอยากจะตั้งใจเหยียบตีนมันก็ได้ <laughs> ผลลัพธ์คือเราได้เหยียบตีนมัน ใช่ไหมและก็ไม่มีเรื่องด้วยนะเราวางแผนเหยียบตีนคนเราเล่นแม่งงี้เลย นั่นแหละครับก็ลองดูฮะลองไปปรับใช้ดู ต้องคุมอารมณ์ไม่ได้ลด อีโก้ลงนะครับพยายามจับมันให้ได้จับกิเลสจับอะไรให้ได้ให้หมดแล้วก็พยายามวางแผนให้ได้ครับและชีวิตก็จะเดินไปได้ต่อวันนี้เรามากับมีด Kershaw นะครับ มีด Kershaw ที่ผมเคยกล่าวไว้เมื่อ คลิปก่อนนู้นนะครับรู้สึกว่าจะนานมาแล้วจำไม่ได้ละ Kershaw ปัจจุบันเนี้ยมันผลิตที่จีนนะครับเขาจะแยกเป็น2ยี่ห้อหลักเลยโดยมีบริษัท KAI อ่ะเป็นบริษัทแม่ เขาแยกบริษัทที่ทำมีดพวก Tactical มี Kershaw ที่ Made in China นะครับเป็นมีดสำหรับพวก EDC เอาไว้ใช้ได้ทุกวันราคาไม่แพงเหล็กที่ใช้ไม่ 8 CR 13 MOV 12 C 27มันก็ AUS 8หรือไม่ก็ 420 HC เทือกๆเนี้ยครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือเขาแยกไปเลยครับเป็นพรีเมียมเลยเขาทำเป็นแบรนด์ของ CT หรือ Zero Tolerance นะครับ วันนี้ผมมากับ Kershaw รุ่นนี้เป็นรุ่น Made in USA ถ้ารุ่น Made in USA เนี่ยคุณย้อนกลับไปได้เลยประมาณสัก 5 ปีที่แล้วนะครับเป็นโมเดลที่เขา Kershaw ยังทำที่จีนและอเมริกาอยู่เขายังไม่ได้สังกัดกันมาไว้ว่า อะไรยังไงก็เหมือนมีด Spyderco ปัจจุบันอ่ะมีจีนอเมริกาญี่ปุ่นอิตาลีไต้หวันนะ ทำกันอยู่มีไทยแลนด์ไหมไม่มีศาสตร์ไม่ได้ติดโผกับเขาหรอก <laughs> ไม่ติดโผกับเขาหรอกลองมีโรงงานมีดมาเปิดเมืองไทยดิแม่งกรี๊ดอ่ะ ที่เมืองไทยส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นพวกตัดเย็บนะครับพวกเสื้อผ้างาน garment เราจะเห็นได้เยอะมากเลยตามเสื้อผ้าแบรนด์เนมแต่คุณอย่าไปฟังกับไอ้มุกโจ๊กนะแบบเฮียไปเที่ยวฮาวายแล้วซื้อเสื้อมาฝากมึงแล้วแม่ง made in Thailand เนี่ยคือไอ้เสื้อตัวนั้นมันไม่ได้มีขายที่ประเทศไทยมันเป็นสินค้าส่งออกไม่ใช่ส่งออกด้วยเป็นสินค้ารับจ้างผลิตคือเหมือนมีแบรนด์โรงงาน A แล้วกันเป็นแบรนด์ของอเมริกามาใช้ที่ไทยเนี่ยเป็นฐานในการผลิตพอผลิตเสร็จก็ส่งกลับไปที่อเมริกาครับแล้วก็ไปตียี่ห้อตีแบรนด์แล้วก็บอกประเทศผู้ผลิตแค่นั้นนะ มันไม่ได้เป็นของที่ขายในเมืองไทยนะอุ้ยมึงโง่จังเลยเขาไม่ได้โง่เฮียเขามีน้ำใจซื้อมาฝากมึง มึงนี่มันโง่จริงๆไม่มีน้ำใจเลยที่จะขอบคุณเขา ผมเจออย่างนี้เยอะนะ แล้วไม่รู้เป็นไรวะทำไมพวกเราชอบเหยียดกันวะ เขาซื้อของมาฝากก็ต้องขอบคุณใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้นดิเฮ้ยซื้อของมาฝากโอ้โหซื้ออะไรมาฝากเนี่ยแม่งไม่สมศักดิ์ศรีเลยคนนั้นก็ไปนี่เอาเฮีย ไปใหญ่เขาซื้อมาฝากก็บุญแล้วไปเทียบใส่เขาอีกบางคนเขาบางทีเขามีภาระอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับ เป็นอย่างนั้นซะ ลองเปลี่ยนแปลงดูฮะลองเปลี่ยนแปลงดูผมเคยอยู่ในสังคมที่เป็นแบบออฟฟิศเป็นโรงงานอุตสาหกรรมก็จะมีอย่างเงี้ย มีแบบซุบซิบ ยักยักและส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยดีนะแบบเอามาเปรียบเทียบกันโอ้ยซื้อนี่มาฝากโอ้ยก็ซื้อมาฝากฉันตั้งเยอะ อะไร อะไรมึงจะเอาอะไร ฮะมึงจะเอาอะไร เยอะแยะ เอากลับมามีด ไอ้ทีนี้ไอ้มีด Kershaw ตัวเนี้ยไอ้โมเดล USA นี่ผม ไปค้นเจอ <laughs> ค้นเจออยู่ใต้ตู้นะครับพอดีวันนี้ทำความสะอาดก็ลือเอาสินค้าสต็อกเก่าออกมาอ้าวมีเล่มนี้อยู่ด้วยเฮียกูได้วางขายตั้งนานแล้ว เอามารีวิวซะหน่อยไหนๆมาแล้วแล้วมันเป็นรุ่นที่เป็นระบบ ไอเขาเรียกว่า Speed Safe Open Assist นะครับมันมี Assist Spring ด้วยอยู่ข้างใน ทีนี้รุ่นนี้มันจะเป็น body เขาเรียกอะไรประกับมันเป็นอลูมิเนียมนะครับ anodize มาเป็นสีประมาณสีเขาเรียกว่า earth tone แต่อย่างนี้มันออกสีส้มๆอ่ะ แล้วก็ใบก็เป็นใบกึ่งหยัก รุ่นนี้มันมีหลายๆสีเลยนะครับแต่ปัจจุบันมันไม่มีขายแล้วเพราะว่าคุณไป search อยู่ในเว็บหลักมันก็จะไม่มีแล้วล่ะรุ่นนี้เพราะนั้นต้องมา search ตามเว็บมีดนะครับที่เขาขายอยู่เว็บต่างประเทศอะไรเงี้ยก็ยังพอดูสเปคได้ ระบบเป็น liner lock วิธีเปิดเป็น flip ใบมีดนะครับวัสดุ 420HC เหมือนไอ้มีดบักเมื่อวานเลยถ้าอยากรู้สเปคมีด 420HC ก็ย้อนไปดูเมื่อวานได้ วันนี้ผมอยากจะมาลงลึกเรื่องของ Assist Open นะครับ ระบบ Assist Open Knife Assist Opening Knife เนี่ยมันเป็น มีดช่วยเปิด เป็นประเภทของมีดพับนะครับที่มีกลไกภายในก็คือมันจะมีสปริงอยู่อันหนึ่งอะที่มาช่วยในการเปิดนะครับทำไมต้องช่วยเปิดเร็วด้วยอะ นี่ไงการออกแบบมีดจะมีอะไรอะ การเปิดที่ลื่นขึ้นการเปิดแบบไหนแบบเป็น Spyderco เป็นโฮอย่างเงี้ยหรือการเปิดแบบมีตัวช่วยเปิดคือออกแรงไปนิดนึงแล้วก็มีแรงเสริมปึ๊กขึ้นมาทำให้สปริงมันเด้งขึ้นมา ลักษณะคล้ายๆกับปากกาครับเห็นปากกาไหมปากกาลูกลื่นที่คุณเขียนนะกดลงไปมันก็จะจมลงมาครับ เวลาจะปลดล็อกเราก็กดปุ่มพอปุ่มมันลงฟึบสปริงจะทำงานให้มันเด้งกลับขึ้นไปข้างบนนั่นแหละมันทำงานคล้ายๆกับปากกาอย่างเงี้ย ก็คือเราก็ใช้เทคโนโลยีของสปริง มาช่วยในการเปิดให้ไวขึ้น แต่ในทางกลับกันในพอเปิดเร็วการปิดก็ช้าครับเพราะเราก็จะต้องออกแรงในการผลักสปริงกลับไปที่จุดเดิมเหมือนเป็นพลังงานจลน์นะครับ เมื่อเราต้องการพลังงานของมันเราก็ต้องสะสมพลังงานให้มันก็คือพับมันลงไปอยู่ในล็อก เมื่อสปริงถูกบีบเข้ามานะครับมันก็จะมีสะสมพลังงานจลน์ในร่างกายของมันก็คือมันอยู่ผิดรูปของมันอ่ะ พอเรากดปล่อยปุ๊บมันก็ปล่อยพลังงานมันก็จะงัดมีดออกมาให้มันเร็วขึ้นนั่นเอง นี่คือการทำงานของมีดที่เป็น Assist Open นะครับ ไอ้ระบบ Assist Opening Knife เนี่ย มันมีกฎหมายด้วยนะ กฎหมายเขาว่าไว้ว่า มีดเปิดปิดธรรมดาหนึ่งแบบ เอาใหม่ มีดแบบเปิดแบบปกติมีดแมนนวลปุ๊บ มีดอีกแบบหนึ่งมีด auto auto คือกดแป๊กเหมือนกดรีโมทกดแป๊กแล้วมีดมันแทงออกมา อีกแบบหนึ่งอยู่ตรงกลางเว้ยเขาเรียกว่ามีด assist open ไอ้มีดที่มันอยู่ตรงกลางนี่แหละ เขาก็ต้องมาเทียบกันแล้วยังไงอ่ะก็ต้องมีคำจำกัดความใช่ไหมเหมือนกฎหมายอ่ะ เขาก็จำกัดความว่าถ้าไอ้มีดที่อยู่ตรงกลางที่เป็น assist open เนี่ยก็คือคุณจะต้อง กดกระเดื่องมาด้วยแรงคุณประมาณ45องศาหลังจากนั้นเกิน45องศามาปั๊บมันจะไปปลดล็อกของสปริง ทำให้มัน พลังงานศักที่มันอยู่ข้างในอ่ะแปลงมาปึกเข้าไปทำให้มีดมันเปิดออกมานั่นเขาเรียกว่ามีด assist opening ไอ้มีด assist opening ถ้าเป็นแบบนี้ระบบแบบนี้ ไม่ผิดกฎหมายเว้ยใช้ได้ เขาแยกกันอย่างนี้แต่ถ้ามันไม่ใช่อย่างนี้ เรียกว่ามีด ออโต้เขาแยกกันอย่างนี้ ทีนี้ในประเทศอังกฤษ นะครับ ในประเทศอังกฤษ เขากฎหมายที่เขาบอกเนี่ยก็คือเข้มข้นมากก็คือถ้าเป็นมีดออโต้ใช้ไม่ได้นะจ๊ะหรือ switchblade ใช้ไม่ได้นะจ๊ะผิดกฎหมายนะจ๊ะ แต่ถ้าเป็น assist opening knife โอเคใช้ได้ ปัญหาของอังกฤษมีอีกอันหนึ่งคือมีดห้ามมีล็อก <laughs> ไม่รู้ดูปัจจุบันก็อาจจะเปลี่ยนกฎหมายไปแล้วก็ได้ แต่ก่อนตอนที่ผมดูนะมันจะมีมีดที่เปิดแล้วก็แบบไม่มีล็อกเอามีดแบบไม่มีล็อกเป็นไงพี่ มีด Victorinox ไง ที่กลางใบแล้วก็ไม่มีตัวล็อกใบไงแล้วก็พับกลับมานั่นแหละเขาเรียกมีดไม่มีล็อกขายได้ในประเทศอังกฤษ ขายได้ในหลายๆประเทศด้วย แล้วประเทศไทยครับ กฎหมายไม่มีชัดเจนนะกฎหมายอินดี้ฮะแล้วแต่ฮะก็จะมีคำถามมากมายครับพกมีดแบบไหนไม่ให้ถูกจับ ผมก็ต้องถามต่อว่าจะพกทำไมอะมีด โหพี่เท่ๆเขาจับได้หมดอะคุณไปดูกฎหมายดิ คุณไปดูแล้วกันถ้าเขาอยากจะจับจับได้หมดแหละเดี๋ยวเขาหาเรื่องให้คุณเอง <laughs> พยายามอย่าไปมีเรื่องฮะถ้าคุณจะไปม็อบอย่าพกมีดไปฮะอย่าพยายามหาเรื่องใส่ตัวฮะเพราะบางทีของบางอย่างมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เราแต่เอ้าเหี้ยเขียนกฎหมายเอ้ามาไงวะเฮ้ยกูไม่ใช่ผู้ครอบครองมึงก็ต้องไป declare อีก กฎหมายเมืองไทยก็มันเป็นอย่างนี้ครับ เขาบอกคุณว่าคุณมาอย่างนี้ผมจับได้หลักฐานแบบนี้นี่นี่นี่เรียบร้อยฮะคุณก็ไปแก้ต่างเอา แย่เนาะ ดูแบบดูหดหู่จังวะ ดูแบบเฮ้ยเอาความจริงมาคุยกันดิมันก็ไม่ได้ฮะถ้าคุณอยากชนะ พอคุณอยากชนะ คนที่วางแผนในการนำ แม่งไม่ได้คิดได้แค่ผมคนเดียวนะที่ต้องการผลลัพธ์ ถ้าเราต้องการผลลัพธ์ให้นายคนนี้ไปติดคุกเราหาอะไรให้มันดีให้มันไปติดคุกอะ เรารู้อยู่แล้วกระบวนการเป็นแบบไหนอะเราจะต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4เรียงมาเลยครับแล้วเขาก็จะประเคนให้คุณเลยฮะ นั่นแหละฮะ นั่นคือผิดเจตนารมณ์ของกฎหมายนะครับ ผิดเจตนามากครับเขาก็เลยเรียกร้องกันอยู่เนี่ยก็คือมันไม่เป็นธรรมอ่ะเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราโดนอย่างนี้มาตลอดเลยอ่ะทำไมวะ <laughs> อยู่กับมีดต่อแล้วกันเนาะ นั่นแหละครับนี่คือระบบของมัน มันมีประวัติด้วยนะ ไอปี 1995 เนี่ยเป็น first assist opening knife เลยนะครับในยุคของ Blackie Collins Blackie Collins น่าจะเป็นนักดีไซน์มีดนะแต่ถ้า Phil Collins นักร้องแน่นอน <laughs> เขาก็จะตั้งชื่อว่า name of stud and cut stud and cut ก็คือมีดมันจะมีเป็นแท่งกลมๆที่เป็นแท่ง stud เอาไว้ดันกับนิ้วอะ คือดัน stud ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บเปิดมาพร้อมตัดเลย นะ ปัญหาต่อมาคือเฮ้ยมันมีระบบแบบนี้ไอ้ knife maker Ken Onion เนี่ยไอ้เคนหัวหอมเนี่ยของบริษัท Kershaw เนี่ยเขาก็เฮ้ยสนใจแนวคิดนี้ไว้เขาก็เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เมื่อมีเทคโนโลยีเกิดมาก็จะมี reverse engineering เกิดมาเฮ้ยมึงทำนี่มากูเอาของมึงมาดูเลยดิคือมึงทำไงกูทำให้คล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ไม่เหมือนมึง ก็ยิงเข้าไปในตลาดครับ มันน่าเสียใจเนาะ ก็ถึงได้ว่าเรียกลิขสิทธิ์ครับ เรียกลิขสิทธิ์สมมุติวันนี้นะผมทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะคือไม่มีสิ่งที่ผมอยากทำมากแต่ว่าคือเราเป็นตัวด้วยบริษัทเล็กแล้วก็เราต้องหาลูกค้าคือของบางอย่างผมก็ทำได้นะมันจะมีมุมของธุรกิจอยู่สมมุติว่าพรุ่งนี้ผมทำท่อน้ำแล้วกัน เชี่ยเดี๋ยวไปว่าเขาเลยกูยังทำกับเขามาเลย <laughs> คุณเคยเห็นท่อไหม พวกท่อน้ำมาท่อเขาเรียกท่อไปอ่ะที่มันเป็นไปโลหะที่เขามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อ่ะเอาไปกลึงเกลียวทำเกลียวแต่ก่อนผมทำงานแบบนั้นขายนะครับ วิธีทำงานขายผมยังไงก็คือ ดูจากแบบในอินเทอร์เน็ตอ่ะมันก็ทำไม่ยากนี่หว่ามันก็ทำได้ วิธีทำจะทำได้ยังไงบ้างถ้าเราจะทำไอ้ท่อแป๊บน้ำอ่ะ วิธีที่หนึ่ง เอาถูกสุดเราออกแบบเองแล้วเราก็ไปจ้างเขาทำเกลียวครับก็ไปที่ร้านการทำเกลียวเขาจะคิดเลยหัวละเท่าไหร่25 20ก็ทำเลยถ้าคิดเยอะๆหน่อยเขาก็ลดราคาให้ มันก็จะแปลกี่จอยอะหัวเนื้อไอเป็นราวตากผ้าเองอะมีกี่จอยเองก็คิดเอาวิธีที่สอง ถ้าเองต้องการจะลดต้นทุน เองซื้อเครื่องตาร์ฟมาเลยฮะ ผมก็ซื้อเครื่องตาร์ฟมาครับ1เครื่อง2เครื่อง สักพักก็จะมีคนมาสั่งครับผมทำสินค้าตัวอย่างไปวางแล้วก็มีคนมาดูแล้วผมก็ทำราคาให้มันต่ำเลยฮะ พอทำให้ดูก็มีคนซื้อไปซื้อไปซื้อไปหลังจากนี้เกิดอะไรรู้ไหม แม่งเขาไปก๊อปของที่เขาอยากจะได้แล้วเอามาให้ผมทำ แล้วผมก็เคาะราคาที่ถูกกว่าด้วยฮะ <laughs> เพราะผมทำเองครับ นั่นแหละแล้วสักพักหนึ่งก็จะมีคนทำแบบผมอะซึ่งทำราคาที่ต่ำกว่า แล้วปัจจุบันก็จะมีก็มันก๊อปกันไปก๊อปกันมาอย่างเงี้ย ไอเราคิดสินค้ามาใหม่แม่งก็ท้อใจเหี้ยแม่งก็ก๊อปไปแล้วแล้วแม่งก็ทำยอดขายได้ดีกว่าเพราะแม่งมีตัวแทนการขายที่เยอะกว่า มีช่องทางที่มากกว่ามีกำลังการผลิตที่สูงกว่าเรียบร้อย เราก็ต้องหาช่องที่เราอยู่ในตลาดของเราได้ เท่านั้นเองธุรกิจมันโหดร้ายนะถ้าใครคิดจะมาลองมาขายมีดดูไหม <laughs> มันโหดร้ายนะ ตัดราคากันไปนี่นั่นโน่นผมไม่สนใจอยากทำอะไรทำเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะถ้าเราทำธุรกิจอยู่แบบเดียวเนี่ย มัวแต่ตัดราคากันเนี่ยขายกุ้งโลละ200เฮ้ยลดเหลือโลละ190อีกร้านลดเหลือโลละ180ตัดกันอยู่อย่างเงี้ย ก็ผมก็ขายกุ้งครับสมมติผมขายกุ้งนะผมก็ขาย200ผมขายอะไรกับผมก็ขายผักคะน้าต่อไอ้เหี้ยเอาผักคะน้าก็ตัดราคาผมขายผักคะน้าเสร็จปั๊บผมไปขายดินต่อ ผมทำหลายอย่างมากครับอ้าวรับจ้างเขียนแบบต่อก็ต้องทำงานหลายๆหน้าใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราขายของเหมือนกันมันจะตัดราคากันผมก็ทำสินค้าที่ไม่เหมือนกันออกมา ก็เท่านั้นอ่ะมันมีช่องทางในการบิดนะครับวันนี้ออกจากทางธุรกิจเยอะหน่อยนะเพราะว่า หลายคนที่ดูผมก็ทำธุรกิจเหมือนกันนะครับมึงรู้ได้ไงวะ ก็ดูจากคนที่มาเยี่ยมชมที่ร้านอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าดู YouTube มาดูมึงอ่ะ <laughs> เปิดร้านอยู่แถวๆที่ผมขายนั่นแหละนะครับก็เพื่อนๆกันเห็นหน้ากันวันดีทำ YouTube มาก็เดินขึ้นมาทักมาในนี้ก็ได้นะพี่ <laughs> ถ้าเดินมาเจอกันก็ขอบคุณมากทำธุรกิจเหมือนกันอ่ะ อยู่ที่ว่าเขาจะอยู่หมวดไหนก็ทำคล้ายๆกัน ประมาณนี้ครับ โอเคก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นะครับก็ขอมอบพลังบวกให้แล้วกันนะครับใครอยู่จนท้ายก็ รับพลังกันไปนะครับ ขออวยพรให้พรุ่งนี้มี big surprise แล้วกัน ในทางที่ดีด้วยนะ ไม่ใช่ big surprise ที่ไม่ดีนะแต่จะเซอร์ไพรส์เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอาชีพก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ขอให้มี big surprise แล้วกัน วันนี้แค่นี้ครับผม